เอาละครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการตบหญ้านะครับไม่ใช่ตัดหญ้าครับ เนี่ยดูเด็ดดูหญ้านั้นหนาขนาดนี้ หญ้าหนาขนาดนี้ บางทีบางคนตัดจน เรียกว่า แฮน แฮนเครื่องตัดหญ้าหักก็มี แล้วมันพันพันใบพัดถ้าไม่เร่งสู้ก็เปลืองพอเร่งสู้ก็เปลืองน้ำมันอีก อย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยอย่าไปท้อบางคนไปท้อไปจุดไปเผาก็เสียจุลินทรีย์นะเราตบใช้วิธีการตบหญ้าใช้เครื่องตัดหญ้าตบหญ้าแล้วห่มดินไว้เลยมันก็จะดี ไม่เสียจุลินทรีย์ด้วยมันจะกลายเป็นปุ๋ยเป็นดินแล้วปลูกพืชผักอะไรได้เยอะแยะเลยเดี๋ยวมาดูวิธีการตบหญ้ากันครับ ง่ายๆทีเดียวเลย นี่นะครับตรงนี้จากหนาๆตรงนี้นะ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะตบไป ให้ดูซะหน่อย อ่าเดี๋ยวมาดูกัน นะครับมาดูผลงานถึงดินเลยนะครับนี่ ถึงดินเลยนะครับ อ่าวิธีการตบหญ้านะครับเนี่ย มันตบไอ้ตรงที่ยังไม่ตายเนี่ยลงไปอยู่ไอ้ข้างล่างมันตายแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นปุ๋ยถ้าเราไปตัดมันตัดไม่เข้าหรอกมันมันตัดเนี่ยมันไม่ไหวหรอกข้างบนมันหนา มันก็จะเปลืองแรงเปลืองน้ำมันแล้วก็ จะเปลืองเวลา แล้วก็ต้องเร่งสู้ตลอดอย่างนี้เราไม่ต้องเร่งสู้ นะครับเดี๋ยวลองดูโอเคสุดยอด <laughs> อืม